ได้ทุกอย่างนะ เรื่องทำมาหากินไม่ใช่แค่เรื่อง หว่านแหอย่างที่เห็นนะทำไร่ไถนากระบวนการทำนาทำได้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ไถนาหุด
ครับ
จนกระทั่งนวดข้าวกล่าวได้ว่าเป็นลูกอีสานปี54ได้นะ
ตามรู้สึกไงบ้างที่เกิดมาเป็นคนเขาบอกว่าเป็นคนลูกอีสาน
ก็ดีใจครับที่ได้เกิดเป็นลูกอีสานก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิต เก่าๆก็ได้รู้จากหลายๆอย่าง
อย่างวิถีชีวิตของตั้มที่เราเรียนรู้มาเนี่ยเรียนรู้ผ่านใคร
ก็ผ่าน ปู่ย่าตายายพ่อแม่หลายอย่างที่ท่านบอกครับก็รู้ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ ก็บอกเทีเล็กน้อยก็จำ เห็นก็ ดูมาก็มาทำบ้างก็คิดว่าน่าจะดีเหมือนกัน
นี่ก็เป็น ตัวอย่างของหมู่บ้านตามท้องไร่ท้องนานะครับ
ครับคุณอา
ซึ่งผมเคยบอกว่าอีสานนี่คือผืนแผ่นดินที่กว้างใหญ่ แล้วก็มันก็มีลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลายมีทั้งที่เป็นที่อยู่บน ดอนอย่างนี้นะครับเป็นที่เนินอย่างนี้แล้วก็มีทั้งที่ราบลุ่มมีทั้งที่
ครับ
อยู่ตามลุ่มน้ำอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำมูล
คุณอาจะพาไปดูเหรอครับ
ครับ
โอ้โหชักอยากจะรู้ว่าวิถีชีวิตของคนอีสานที่อยู่ตามลุ่มน้ำเนี่ยเป็นยังไง
ครับครับ
นี่แค่ขนาดมาเรียนรู้วิถีชีวิตของน้องตั้มนี่ผ่านมุมมองของน้องตั้มแล้วก็การถ่ายทอดของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ผมยังรู้สึกแบบว่าอึ้งแล้วก็ทึ่งเลย ในมุมมองของเด็กรุ่นนี้จริงๆเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิถีชีวิตตามลุ่มน้ำกันบ้าง
ครับ ครับ
โอ้โห แม่น้ำกว้างเลยนะครับคุณอาตรงนี้สวยมากด้วย
ครับ ครับนี่แหละครับคือ แม่น้ำมูล
ครับคุณอา
ช่วงที่ไหลผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
และที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือแก่งสะพือนะครับเป็นแก่งที่มีชื่อเสียงมาก
ครับ
ใน ภาคอีสานเนี่ยนะครับมีสายน้ำที่ถือว่าเป็นเส้นเลือดของภาคอีสานอยู่3สายก็คือแม่น้ำโขงแม่น้ำชีแม่น้ำมูลแห่งนี้แหละครับ
เส้นนี้ถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลักถือว่าเป็นการหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของคนอีสานเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคุณอา
ครับ ครับเฉพาะช่วงจาก นครราชสีมา มาบุรีรัมย์
ครับ
สุรินทร์ร้อยเอ็ด อุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับก็คือแม่น้ำมูลเป็นแม่น้ำที่เป็นสายเลือดหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของผู้คนในแถบนี้นะครับได้ทำมาหากิน
อ๋อ ครับ
กับแม่น้ำ เป็นแหล่งอาหารที่ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากสารพัดสัตว์น้ำนะครับมีทุกชนิดจะเอาอย่างที่เห็นนี่ก็เห็นไหมครับมีคนมาช้อนกุ้งนะครับมาช้อนกุ้งแล้วก็มีคนมา
อ๋อ
หาปูนี่ที่เห็นอยู่นี่นะครับ
ส่วนใหญ่ปูกุ้งที่เขาเอามาเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรกินกันบ้างครับคุณอา
ที่ชาวบ้านนิยมกันนะครับแล้วก็ร้านอาหารแถวนี้ก็ทำขายก็จะเป็นกุ้งเต้นนะครับแต่ว่ากุ้งนี่ก็สามารถทำได้สารพัดนะครับคั่วกุ้งใส่เกลือเฉยๆนี่ก็อร่อย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกุ้งฝอยใช่ไหมครับคุณอา
ทำเมนูอาหารได้หลายอย่างครับ เป็นกุ้งฝอยแต่ว่ากุ้งที่ เกาะแก่งอย่างนี้นะครับก็จะมีลักษณะพิเศษ
ครับคุณอา
คือจะตัวใหญ่แล้วก็เนื้อแน่นเพราะน้ำไหลนะครับในภาคอีสานที่มีชื่อเสียงมากเกี่ยวกับเรื่องกุ้งชนิดนี้เรียกว่ากุ้งหินนะครับก็จะมีแก่งสะพือแห่งหนึ่งแล้วก็แก่งคุดคู้จังหวัดเลยแห่งหนึ่งนะครับมีอยู่2แห่งครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
สำหรับปูก็สามารถทำอาหารได้หลายอย่างปิ้งโรยเกลือเฉยๆก็อร่อยนะครับจะทำเป็น
อ๋อ
อ่อมก็อร่อย ทำได้หลายอย่างทำแกงได้ทอดได้ครับ
นอกจากเรื่องของกุ้งกับปูแล้วแม่น้ำแห่งนี้ยังมีปลาชนิดอะไรอีกบ้างครับคุณอาครับ
ปลาเนี่ยมีหลากหลายชนิดเลยครับปลาแม่น้ำมูลนะครับมี
ครับ
ปลาปึ่งหรือปลาเทโพ ปลาเคิงหรือปลาคัง
อ๋อ
ปลาตองหรือปลากราย เอาว่าปลาน้ำจืดทุกชนิดนี่มีอยู่ในแม่น้ำมูลนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีหอย มีเต่า มีกุ้ง
โอ้โห
มีพืชน้ำนานาพันธุ์
ครับ คุณอาครับแล้วปลาหรือว่าสัตว์น้ำต่างๆกับอดีตปัจจุบันเนี่ยมันมีมากน้อยต่างกันขนาดไหนครับคุณอาครับ
ในอดีตสมัยที่แม่น้ำมันก็เป็นไปตามลักษณะธรรมชาตินะครับไม่มีการมาสร้าง
ครับคุณอา
เขื่อน
อืม
มันก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับแต่หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆล่อยหลอลงไปนะครับเพราะว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไป
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งมันก็เกี่ยวกับ ผู้คนนิยมบริโภคปลาน้ำจืดกันมากนะครับ
ครับคุณอา
ตลาด ต้องการมาก ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เป็นของที่หายากแล้วก็มีราคาแพงมากขึ้นนะครับ
แต่ที่แน่ๆนี่กุ้งกับปูมีแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ ครับมีแน่นอนครับนี่
อ๋อเหมือนคุณยายกำลังหา
คุณยายคนนี้กำลังช้อนกุ้งนะครับแล้วก็คุณลุงคนนั้นก็กำลังหาปูนะครับ
โอ้หายากไหมครับคุณอาแบบนี้
แล้วก็ ต้องไปดูแหละครับ
โอ้โหคุณอา
ครับ
นี่เขากำลังหาปูอยู่เลยใช่ไหมคุณอา
ใช่ใช่ใช่ระวังลื่นนะตะไคร่น้ำ
โอ้ยตะไคร่น้ำเพียบเลย
นี่ละนี่ละ
อ๋อ หากันง่ายๆแบบนี้เหรอคุณอา
มันก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะ
อ๋อ
ก็งมหาก็ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเป็นความเชี่ยวชาญเป็นประสบการณ์ ของชาวประมงนี่นะ
ครับคุณอา
รู้ที่อยู่ของปูนะ มันก็มีอยู่สองแบบนะ แบบนี้ก็งมเอา อีกแบบหนึ่งถ้ามันอยู่ในซอกในหลืบเขาก็ใช้ตะขอตัวนี้แหละครับ ตะขอนี่
เกี่ยวปูออกมาเนี่ยครับคุณอา
เกี่ยวปูมาเดี๋ยวมันคงจะไปถึงตรงที่มีหลืบมีซอกนะครับ
อ๋อ นี่
เดี๋ยวช่วยกันเกี่ยวบ้างก็ได้นะ
ไหนผมลองดูครับ <laughs> โอ้เห็นแป๊บเดียวจับได้หลายตัวเลยนะครับคุณอา
ครับครับ เป็นจังไรลุงหมานบ่ โอ้ได้หลายบ่ โอ้
คุณอาคืออะไรครับหมานนะครับ
เมื่อไหร่ หมานก็คือมีโชคอะ
อ๋อ ได้หลายได้เยอะ
หาอยู่หากินได้ดีได้หมาน
นี่ครับคุณอาผมได้ตัวหนึ่งแล้ว
เหรอนั่น
นี่
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยจับง่ายมาก นี่
ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์ มันต้องรู้แหล่งด้วย
อ๋อแล้วปูนี่มันอยู่ตามแบบว่าหลืบหินใต้หินอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ อยู่ในหลืบหินนั่นแหละ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกับคุณอานะครับอยู่กับพี่งอนนะครับผู้ที่ใช้วิถีชีวิตวิถีการกินตามลุ่มแม่น้ำแห่งนี้ครับสวัสดีครับพี่งอนครับ
สวัสดีครับ
คุณอาครับพี่งอนนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญการทำอาหารเลยใช่ไหมครับ
เก่งครับ
เก่ง
โดยเฉพาะอาหารอีสานนี่เก่งมากครับ
อ๋อเหรอ เดี๋ยววันนี้พี่งอนจะทำอะไรให้เรากินดีครับพี่งอน
คือเมนูนี้คือเขาเรียกหมูกล้าปลาตองครับ
หมกลาบปลาตอง
ปลาตองก็คือปลากรายนะครับ
อ๋อเอาเนื้อปลากายมาทำ
ครับ
เครื่องมีอะไรบ้างครับพี่งอนครับ
ส่วนผสมก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับก็มีหอมสด
ครับ
ครับใบผักชีแล้วก็สะระแหน่อย่างนี้ครับผมครับ
คุณอานี่มัน
พริกป่นข้าวคั่ว
คล้ายๆกับลาบคล้ายๆกับก้อยเลยนะครับเครื่องปรุง
ครับเครื่องปรุงคล้ายๆกันนะครับเครื่องปรุงลาบถือเป็นอาหารคลาสสิก ที่สุดเลยของภาคอีสานแล้วก็กรรมวิธีในการปรุงก็ยุ่งยากและใช้เวลานาน
อ๋อ
นี่ที่เราเห็นนี่ก็คือได้เนื้อมาแล้วนะ
ครับ
อืม
เอามาสับให้ละเอียด
ครับ
ครับครับ
ที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้
ครับ
แล้วก็เอาไปตำให้ละเอียดที่สุดเพื่อจะให้เนื้อมันฟู
อืมอืม
เอาแล้วไม่ใส่เครื่องปั่นไปเลยเหรอครับคุณอา
อืม
อ๋อ
อืมอันนั้น
มันไม่ฟูเหมือนกับตำลูกชิ้นที่อร่อยลูกชิ้นปลาที่อร่อยก็คือทำจากปลากรายใช่ไหมครับ
ปลากายครับ
ลูกชิ้นปลากรายใช่ไหมครับ
อืม อืม
ทอดมันที่อร่อยที่สุดก็คือทอดมันปลากรายครับปลาอื่นมาทอดมันมาทำ
ก็ ทอดมันปลากาย
อ่า
ลูกชิ้นไม่อร่อยเท่านะ
เออเออ
อ๋อ
แล้วลองคิดดูก็แล้วกันว่าถ้าหากมาทำลาบ
โอ้
รสชาติแบบอีสานมันจะขนาดไหน
อยากเห็นพี่งอนไหนลองโชว์วิธีการทำหน่อยครับว่าต้องตำยังไง
ครับครับครับเอาเริ่มเลย
เริ่มแรกจากอะไรก่อนดีครับ
เริ่มเลยพอเอานี่แหละลงใน
นี่
อัน
ครกเ
แหละ
นี้เป็นเนื้อที่แล่มาแล้วนะ
ลยเนี่ย เดือดแล้วก็สับ
ใส่ครกเนี่ยเหรอพี่งอน
สับแล้วนะเนี่ยสับแล้วสับแล้วนะครับ
อ๋ออันนี้สับแล้วอันนี้
สับละเอียดแล้วนะ
ครับ
เป็นเนื้อที่สับแล้ว
สับแล้วนะ
สับแล้ว
ก็โขกสิครับทีนี้ตำในครก ค่อยตำไป
เอาจนเหนียวมันฟูนะฮะ
ตำแล้วทีนี้ก็น้ำซุปก็ค่อยเหยาะลงไง ค่อยเหยาะ
น้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปทำจากอะไรครับพี่งอนครับ
ต้มใส่เกลือครับแล้วก็มีส่วนผสมก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนเดิมนั่นแหละครับให้มันหอม
อ๋อ
ให้มีความหอม
เหมือนน้ำจิ้มจุ่มเลยนะพี่งอน <laughs> ใช่ไหมน้ำจิ้มจุ่มใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดแบบนี้
ครับ
มัน
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ขาดไม่ได้ของพวกนี้
ตัดข้าวด้วยครับความเหนียวของเนื้อปลาตองครับจะ
อ๋อ
นี่ความเหนียวของเนื้อ
ยกครกขึ้นได้เลยครับ
นั่น
พี่งอนถ้าเกิดตามให้ใช้ได้นี่ต้องยกครกขึ้นได้ใช่ไหมโอ้โห
ครับคือความเหนียวมากเลยครับ ทีนี้เราก็ค่อยเหยาะลงไปเรื่อยๆนะเหยาะน้ำซุปลงทีละหน่อย
ต้องหยอดทีละหน่อยด้วยนะ
ทำไมพี่งอนไม่ใส่น้ำซุปครั้งเดียวไปเลยนะครับเยอะๆไปเลย
มันไม่เหนียวทีนี้ก็ส่วนที่มันผสมเนี่ยก็ค่อยๆมิกไปนะครับค่อยผสมไปก็เป็นเกลือบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความเค็มความนัวเนาะ
ครับ
เขา
ความอะไรนะครับความนัว
ความนัว
ความนัวความนัว
นัวนี่คือมันเข้ากันได้ดีใช่ไหมคุณ
คือ
กลมกล่อม
กลมกล่อมนั่นแหละพอดี
ครับ
อ๋อ
พอดีนะ
โอ้
พอดี
ถ้านัวนี่คืออร่อยกลมกล่อมพอดีพอดี ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
เป็นภาษาอีสาน
ครับครับ
พอดี
กลมกล่อมพอดีพอดีไม่เค็ม
ครับ
ไม่เค็ม
ครับ
ถ้าเค็มนี่ไม่ใช่นัว
ถ้าเค็มก็เรียกเค็ม
เค็ม
อ๋อ
ถ้าเค็มก็ไม่ใช่นัว
ได้อีก
นัวเกินไป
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 หรือนัวลึก เขาก็พูดกันอยู่
อ๋
ครับ
นัวลึก
ครับมันจะพอดีนะครับ
อ เคล็ดลับ ครับผม
พอดีกลมกล่อม
ครับโขกไปโขกไปเนื้อทีนี้เขาก็จะฟูขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ครับ
ไหนปูขนาดไหน
จากนิดเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อ๋อ โอ้ยมันคลุกเคล้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะพี่งอน
ครับครับ เราก็เหยาะน้ำซุปลงไปเรื่อยๆแล้วก็เอาพริกป่นก็คั่วค่อยๆเติมไปนะครับ
การเติมเครื่องปรุงแต่ละอย่างเนี่ยจะเติมครั้งเดียวไม่ได้
ครับ
ครับ
ทุกอย่างต้องค่อยๆเติมทีละนิดทีละนิดลงไป
น้ำร้อนมากก็ไม่ได้ครับน้ำซุปก็ต้องอุ่นๆเพราะงั้นเนื้อปลามันจะตายครับมันจะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
โอ้
เกาะตัว
เห็นไหมเห็นไหม
ทีนี้ตามมันจะ ตำไม่โพ
คือหมายความว่าน้ำซุปนี่คือต้มให้สุกนั่นแหละให้เดือดนั่นแหละแต่ว่าจะเอามาคนในขณะที่เดือดก็ไม่ได้
แต่
งอนเขาบอกเนื้อปลาจะตาย
อย่างผมเข้าใจก็เหมือนเนื้อปลามันจะสุกแล้วมันก็จะแข็งใช่ไหมอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคุณอา
อ่า ใช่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 
ครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ถ้าของพี่กรณ์นี่ต้องบอกว่าเนื้อปลามันจะตาย
ต้องทิ้งไว้ให้มันน้ำมันอุ่น
อ๋อครับ
ถ้าตำโคกใหญ่ต้องใช้สองมือนะครับมือเดียวไม่ไหวต้องอย่างนี้เลยครับ
อืม
เนี่ยนี่มันยังจะขึ้นด้วยเลยนี่
นั่นเห็นไหมมันก็ติดเหมือนกัน
ครับต้องสองมืออย่างนี้ครับ
โอ้ปลากรายนี่มันเหนียวขนาดนี้เลยนะ
ครับ
ครับ คุณสมบัติพิเศษ
อ้าว พอได้ตรงนี้แล้วก็
มันถึงเป็นลูกชิ้นที่อร่อยเป็นทอดมันที่อร่อย
ข่าที่หั่นไว้สับไว้นี่ก็ลงไปได้แล้ว
ขานี่คือเราจะเตรียมไว้คือต้องสับ
พวกนี้จะตัดเรื่องคาว
ครับละเอียด
อ๋อ
ต้องสับละเอียด
ข่าใบมะกรูด
นี่ใบมะกรูดก็ต้องหั่นเป็นฝอยเลยเห็นไหมครับ
เมื่อกดหั่นฝอย สองอย่างนี้ต้องลงให้เขาก่อนก่อนจะเอาพวกผักพวกนี้ลง
สอง นั่น
โอ้โห
ให้มันเข้ากันก่อน
ขั้นตอนนี้มีอีกแล้วเพราะปกติแล้วถ้าเกิดผมทำลาบเนี่ยเราก็ใส่พร้อมกันได้หมดเลย
มันก็เหมือนทำแกงนั่นแหละครับผมคือผักบางอย่างเขาสุกช้าสุกเร็วงี้มันต้องมี
มันต้องมีเทคนิคเนาะ อ๋อ ครับ
step ของมันอยู่
โอ้ต้องมี step ของมันด้วย
นะ
<laughs> นี่พี่กรณ์นี่ไม่ธรรมดานะ ต้องมี step ด้วย
ลงก่อนลงหลังนี่มีความหมายนะ ไม่ใช่มือจะอะไรลงก็ลง
ทีนี้ก็ต้นหอมใช่ไหมครับผมต้นหอมผักชีอย่างนี้ลงได้พร้อมกันเพราะว่าเป็นใบ
ครับ
ครับ
อ่อนครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นผักใบอ่อนก็ลงพร้อมกันได้
ชูกลิ่นเลยนะสาระแหน่เนี่ย
ครับ ครับ ก็ตำเข้าไป
โอ้ ผมว่าขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยไม่ยากเท่ากับการตำนี่แหละ พี่งอนทำอะไรเนี่ย
พอผมยกขึ้นเดี๋ยวโคกมันตามขึ้นมาต้องหมุน
ต้องหมุนโอ้โห
ให้สากมันหลุดก่อน
อ๋อโอ้เทคนิคเยอะจริงๆพี่งอน
อันนี้ถ้าเป็นวิถีชีวิตพื้นถิ่นจริงๆแบบนี้ก็ทานได้แล้ว
ก็ถือว่ากินได้แล้ว
ครับผมความคาวอะไรไม่มีแล้ว
ถือว่ากินได้แล้ว
อ๋อ
ครับห่
ตักออกมา
นี
อ
่ มันเหมือนลูกชิ้นปลากรายที่เขาแบบว่าทำเสร็จแล้วแล้วก็ก่อนทำเป็นลูกๆนะคุณอาใช่ไหม
คุณต้องชิมก่อนแล้วก็ไป กลับไปที่สูตรลูกชิ้นปลากราย กับทอดมันปลากรายว่าความแตกต่างมันจะเป็นยังไงอันนี้มันก็จะมีรสชาติของความเป็นลาบนะครับ ดูความเหนียว
ครับ
เห็นไหมครับ
มันจะเทไม่ออกหรอก
โอ้โหเหนียว